เหลือเวลาอีกแค่ 5 วันเท่านั้นก่อนที่เกม One Punch Man World เนี่ยจะเปิดให้เราได้เล่นกันในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ตอนประมาณ 8 โมงมั้งถ้าจำเวลาไม่ผิดนะ หลายคนเนี่ยก็อาจจะหาข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดกาชาไว้เยอะพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ แต่ก็มีอีกหลายท่านเหมือนกันนะ ที่ยังไม่ทราบในส่วนของการเปิดกาชา หรือแม้กระทั่งระบบต่างๆในเกมด้วยซ้ำนะครับผม เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของ 5 ข้อหลักๆ แล้วกัน ที่คุณผู้ชมเนี่ยควรรู้ก่อนที่เกมมันจะเปิดนะสำหรับข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาจาก CBT ที่ผมเคยทดลองเล่นแล้วทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะ ก่อนมาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำไลซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ One Punch Man World กับทางไลซี่การ์ดเนี่ยอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ มาเริ่มกันที่ในส่วนของเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของระบบกาชาที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้นะครับ กาชาเนี่ยในเซิร์ฟ CBT ตอนนั้นเนี่ยมันออกมาทั้งหมด 3 ตู้ด้วยกัน จะมี Limited ตู้หนึ่งการ์ดชิปตู้หนึ่งแล้วก็ทางฝั่งของตู้ตัวละครรวมเนี่ยตู้หนึ่งนะครับ พวกตัวละครรวมเนี่ยก็จะมีพวก Silver Fang Atomic Samurai แล้วก็พวกเจนอสอะไรพวกนี้แหละครับ ก็จะมีมาให้ ส่วนพวกตู้ Limited เนี่ยเขาก็จะหยิบสักตัวละครหนึ่งที่เป็น Limited มาให้เราได้เปิดกาชากัน ไม่ว่าจะเป็นพวกแก๊งวิลเลียน อย่างตัวโซนิกความเร็วเสียง หรือแม้กระทั่งพวกจักรพรรดิเด็กอะไรพวกนี้ครับ ในอนาคตก็น่าจะมีขึ้นมาด้วย ก็เก็บเพชรเก็บตั๋วกันไว้แล้วกัน วิธีการหาเพชรเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราน่าจะได้ตัวละครแบบแน่นๆกันอยู่แล้ว แต่ว่าหลังๆเนี่ยอาจจะหานานหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีทางฝั่งของพวกทำภารกิจรายวันภารกิจรายสัปดาห์อย่างเงี้ยครับ มันก็จะให้เพชรให้อะไรมาด้วย แล้วก็จะมีมินิเกมเล็กๆน้อยๆนิดนึงนะครับให้เราเนี่ยได้ทำกันเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เก็บเพชรกันได้เยอะๆ แต่มินิเกมตรงนี้เนี่ยมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆตาม step นะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่นแนวมินิเกมเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะเก็บเพชรตรงเนี้ยไว้เปิดกาชาเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเนี่ยในส่วนหัวข้อที่ 2 ก็คงจะเป็นในส่วนของระบบการฟาร์มเนี่ยแหละครับ พวกการฟาร์มหาเพชรกาชาไว้เปิดอะไรพวกเนี้ยมันจะมีพื้นที่ให้เราเนี่ยได้เข้าไปฟาร์มกันเยอะมากๆเลยนะครับ พื้นที่แต่ละเขตนะ พวกเมือง Z เมือง A เมือง B เมือง C อะไรก็ตามแต่รวมไปถึงสมาพันธ์ฮีโร่ด้วยนะครับผม เราสามารถเข้าไปเดินแล้วก็ไปนั่งเก็บเพชรตามรายทางเนี่ยได้เลยนะครับ พวกจุดเพชรต่างๆเนี่ยมันก็จะแอบซุกซ่อนเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้นะครับผม ใครที่แบบเป็นสายฟาร์มหรือว่าสายเดินแบบ Open World อยู่แล้วเนี่ย แต่เกมนี้ไม่ใช่ Open World จ๋าๆนะครับ มันก็จะมีแบบบล็อกทางไว้ให้ไปไม่ได้นะครับ ไม่งั้นนี่สเปคน่าจะโหดกว่านี้เยอะเลยแหละ ถ้าใครที่เป็นสายพวกฟาร์มเก็บของนะครับ ก็ตามเมืองได้เลย วิ่งไปทำภารกิจรองช่วยคนแก่อะไรพวกนี้มันก็จะให้เพชรให้อะไรมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากจะเก็บเรื่อง achievement ให้มันเต็ม 100% เนี่ย ก็ไปนั่งฟาร์มของตามเมืองด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เข้าสู่หัวข้อที่ 3 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในหัวข้อที่3เนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของการบอทแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจแล้วก็ไม่ชอบเล่นเกมที่มัน combo จ๋าๆขนาดนั้นเวลากดเข้าไปต่อสู้กับบอสอย่างเงี้ยต้องมานั่งเล่นมือเองนะครับ auto ก็ไม่ได้ ในเกมนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของบอทเนี่ยให้เราด้วยนะครับสำหรับใครที่ผ่านเนื้อเรื่องไปแล้วในช่วงเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยมันก็จะสามารถปล่อยบอทได้นะครับผมให้เราเนี่ยเดินเข้าไปที่โอเปอเรเตอร์นะครับแล้วก็สามารถกดเลือกด่านต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเอาไปบอทได้เผื่อบางทีเราอาจจะได้พวก XP ตัวละคร ของที่ส่วนในการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆของตัวละครแต่ละตัวนั่นแหละครับมันก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดตัวละครด้วยไอ้พวกบอทพวกนี้แหละที่ใช้พลังงานหรือ stamina เนี่ยในการผลาญไปเพื่อที่จะเอาเรื่องอุปกรณ์ต่างๆมาให้กับตัวละครนะครับก็สามารถใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายบอทนะครับไม่ต้องห่วงเลยหลังจากนี้เนี่ยเราก็แค่เอาตัวละครของเราเนี่ยไปบอทก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะเข้าสู่หัวข้อที่ 4 กันแล้วนะครับผมหัวข้อที่4เนี่ยก็จะพูดถึงในส่วนของอาหารแล้วกันพวกอาหารเนี่ยคือข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งในการเล่นเลยนะครับสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะลงไปฟาร์มด่านต่างๆหรือว่าจะไปตีกับบอสตัวเนี้ยที่มันยังไม่ผ่านสักทีนะครับพวกอาหารต่างๆเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะบอสด้วยนะครับผมอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมไปเมือง Z หรือว่าเมืองต่างๆเนี่ยมันจะมีร้านอาหารไม่ว่าจะเป็นพวกราเมงหรือว่าพวกแบบขนมปังหรืออะไรพวกนี้ครับหรือพวกมินิมาร์ทก็ตามนะมันก็จะมีอาหารเนี่ยขายให้เราเราก็เอาเงินเนี่ยไปซื้อนะครับผมและอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีบอก status ต่างๆด้วยนะว่าเพิ่มพลังป้องกันพลังโจมตีมีค่า Attack มีค่า Def อะไรพวกนี้เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ซื้อแล้วไปกินนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยแล้วก็ไปลงด่านมันก็อาจจะช่วยให้เราเนี่ยมี damage ที่เยอะขึ้นด้วยนะครับถ้าใครที่ติดด่านไหนมากๆเนี่ยลองซื้ออาหารเยอะๆดูแล้วมันจะช่วยเราเนี่ยผ่านได้นะครับตรงนี้ผมพลาดเยอะมากเลยเพราะไม่ได้หาตั้งแต่ช่วงแรกมันทำให้ผมเนี่ยเสียเวลาในการฟาร์มเยอะมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่อยากพลาดเนี่ยแนะนำว่าให้มาหาอาหารตรงนี้ด้วยนะครับและก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับหัวข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะพูดในส่วนระบบที่ขาดหายไปนะไม่ว่าจะเป็นระบบเพื่อนหรือว่าระบบทางด้านของการ PVP นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย CBT ที่เขาเปิดมาให้เล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับว่ามีหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากที่ลองเล่นมาเนี่ยมันไม่มีแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเอาเข้ามาไหมนะครับในส่วน2ระบบนี้นะระบบที่เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับที่เดินไปไหนมาไหนด้วยกันในเมืองเนี่ยกับอีกระบบนึงก็คือการ PVP แบบ Real Time นั่นเองนะครับก็ยังไม่เห็นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของการแข่งขันกันที่สูงมากขึ้นนะครับเราก็อาจจะสนุกขึ้นมากด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอติดตามดูตัวเกมต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงในส่วนของข้อมูลต่างๆเนี่ยทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือคร่าวๆ basic นะถ้าเกิดใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยตอนเกมเปิดอย่าลืมแวะมาดูไลฟ์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมจะไลฟ์ตั้งแต่เช้าเลยตอน 8 โมงนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ยแวะเข้ามาดูด้วยหรือว่ามันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์อีกก็ลองติดตามดูได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ